เซนิโอ เปิดพุ่งๆมาครับแล้วดีดมาตรงนี้เรื่องยศวางเท้าแปดติดครับโอ้โหเป็นทศพรนะครับที่มงทิ้งออกมาได้
แต่ยังมึนอยู่นะครับจังหวะบล็อกเมื่อสักครู่นี้ของทศพรนะครับ เนี่ยบอลเปิดยัดมาแล้วโอ้โหฟลิกมาให้ครับบรูโน่แล้วเรืองยศยิงไม่ผ่าน ถ้าหลุดไปนี่ก็ได้ลุ้นเลยนะครับอย่างกับมีตาหลังนะบรูโน่เห็นเรืองยศยืนรออยู่นะครับ อุตส่าห์แปรผ่านวิกเตอร์มาแล้วครับแต่ไม่ผ่านทศพร เอาลุกขึ้นมาได้ครับ
เจษฎากรน้อยสีให้โอ้สกิดมาลูกนี้แล้วได้ดีด ไม่ได้ครับโอ้จังหวะสกิดของเซนิโอนะครับโอ้โห ว่า
โอ้ดูว่าตรงนี้เซนิโอไปจิ้มแล้วมาเข้าทางจอห์นแฮมินเนี่ยผ่านนนไปแล้วแต่ว่า ไปติดทศพลที่ตามไปดักไว้ได้นะครับจะหาจังหวะซ้ำก็ไม่ได้ครับเซนิโอ